The 2,026 BYD s h a r k Pickup Truck has finally arrived, and today on Thai Auto, we're taking a deep dive into everything this futuristic electric hybrid truck brings to the table. From the bold exterior design to the advanced interior, feature, from its powerful performance to the competitive pricing strategy, this is a truck that is already shaking up the global pickup market. So sit back, relax. And let's explore what makes the BYD s h a r k one of the most talk e d about pickup of 2026. The first thing you notice about the 2026 BYD s h a r k is its commanding presence. This is not just another utility truck; it's a b o l d statement on w h e e l The front end f e a t u r e a wide aerodynamic grille design integrated with full LED lighting that stretches across the face of the truck. The headlights are sharp and futuristic. กิฟวิ่งเดอะชาร์กเอไฮลี่เทคโนโลยิเคอล์เพอร์ซอนาลิตีเดอร์สกัลเท็ดฮุดไลแอททูเดอะมัสกูล่าลุกไวด์เดอะทอลสแตนด์แอนด์สแควร์ออฟวิลล์อาร์เชสกิฟอิดจิเนียร์อินโรสโดมิเนนต์ฟรอมเดอะไซด์เดอะทรัคลุกสลิคยัดรักเจตแตงทูอิดสตรีมไลน์โปรไฟล์แฟลตดอร์ฮันเดิลแอนด์เพอร์เฟกต์ลีบาลานโปรปอร์ชันบีวายดีแฮสคลีอาลีตัดเท็ดบอร์ดไลฟ์สไตล์บูลเลอร์แอนด์ซีเรียสเวิร์กยูเซอร์วิดดิสดีไซน์ สไตรคิ the rear, the identity, assisted, ่งเอเพอร์เฟคเบลนเดอร์บีทวินยูทิลิตี้แอนด์โมเดิร์นพรีเมียมแอพพิเอลแอดเดอร์เรียเดอะมัสซีฟเลดไลท์บาร์ดั้นรันข้ามเดอะเทลเกตเก็บเดอะชาร์กเอซิกเนเจอร์ไอดีนิตี้เอสเปเชียลลีแอดไนเดอะเทลเกตอีส์ฟังชั่นแนลแอนด์แอสซิสแตต์แมคกิ่งโหลดดิ้งคาร์โกเอเชียร์วิดแอนด์อิมเพรสซีฟกราวด์คลีแรนต์แอนดูริเบิลเบสฟลักเจอร์ดิสทรักอีสบิวทูเทคออนบอทซิตี้ดูตี้แอนด์ออฟโรดแชร์เอนท์วิดอัลเฮสิติช มูฟว like ิ่งอินไซต์เดอะสองพันยี่สิบหกบีวายดีชาร์จเซอร์ไพรส์อีเวนต์มอลล์เดอะอินเทอร์ iere ฟีลไลท์อิทบีลองทูเอลักชัวรีเอสยูบีแรเธอร์แดนเอฮาร์ดเวิร์กิ้งปิกอัพเดอะเคเบิ้ลเลเยอร์อัพอีส์มินิมอลลิสติกบัดแพคเก็ตวิดโมเดิร์นเทคโนโลยีไร้แอดเดอะเซนเตอร์อีส์เอฮาร์ดเกอร์โรตาริงทัสครีนแดทซัพพอร์ตเลตส์อินเทลเจนต์ซิสเต็มออฟเฟอริงคริสตัลคลีอาร์กราฟิกฟาดเรสปอนส์แอนด์ซิมเลสต์อินเตกรชันวิดสมาร์ เดอะดิจิตอลไดรเวอร์ดิสเพลย์อีสอีควัลลี่อิมเพรสซีฟพร้อมให้เรียลไทม์ดิรเวิ้งดาต้าเนวิเกชันแบตเตอรี่สเตตัสและคัสตอมิซับเบิลวิวเดอะซีดอาร์พลัสซับพอร์ตีและเออไวเลเบิลในพรีเมียมเลเทอร์อุปสตอรี่ both the front and rear passengers get generously groomed and headroom something many competitors still struggle with the use of high quality material soft touch surface แอนด์ดีเทลสติชิ่งเอเลเวทเดอะพรีเมียมฟีลออฟเดอะเคบินเดอะพาโนรามิกซันรูฟเอสเอเซนออฟสเปซแอนด์โอเปเนสไวแอมเบียนท์ไลทิงอัลโลไดรเวอร์ทูเพอร์โซนไลท์เดอะมูดอินไซต์สตอเรจโซลูชันอาร์เอ็กซ์เซนเลนวิดเคลเวอรี่เพลสคอมปาตเมนต์ดีฟคัพโฮลเดอร์แอนด์เอลาร์เซนเตอร์คอนโซลอิเดียลฟอร์คีปปิ้งแกจและทูคอมฟอร์ตฟีเจอร์ไลท์ไวเลสชาร์จิ่งดูอัลโซนคลีเมดคอนโทรลเวนติเลเต็ดซีท แอนด์แอดวานไบรเวอร์แอสิสตันเทคโนโลยีแม็กเดอะชาร์กเอเพอร์เฟคชอว์สสำหรับลองเจนี่แฟมิลี่ทริปแอนด์เดลี่คอมมิวติ้งเวนอิดขึ้นทูเพอร์ฟอร์แมนเดอร์สองพันยี่สิบหกบีวีดชาร์กโชเเอ็กซ์แครีบีวีบีวีดอีส์วันออฟเดอะฟาสต์ส์กรอิงออโตโมทีฟแบรนด์ในโลกดิสทรักต์อีสต์บิลล์ออนนิวดีเอ็มโอไฮบริดแพลตฟอร์มคอมบิเนชันแอนด์เอฟฟิเชนต์เพเทลเอนจินวิดพาวเวอร์ฟูลอิเล็กทริกมอเตอร์ The result is a pickup that delivers outstanding fuel efficiency along with strong acceleration and impressive torque. The charge can switch seamlessly between electric driving, hybrid assist, and full engine power, depending on the driving situation. This allows d r i v e r to enjoy smooth city driving on electric mode while having the confidence of strong performance during towing or off-road use. The electric motor delivers instant torque. Giving the truck quick and responsive acceleration even when carrying heavy load. The suspension setup has been optimized for comfort and stability, reducing vibration and providing a smooth ride on road. road. With selectable drive modes, including Eco, Normal, Sport, and Off Road, the driver can tailor the car's behavior to every scenario. The battery system is engineered for efficiency and durability, offering excellent electric-only driving range for everyday tasks. BYD has also focused on safety, equipping the t r u c k with advanced braking technology, high-strength body construction, and a full suite of smart safety systems like collision avoidance, lane assist, adaptive cruise control, and blind spot monitoring. Another major highlight of The BYD c h a r k Is Its towing and hauling capability. Despite being a hybrid, it competes strongly with traditional diesel p i c k u p with strong torque from the electric motor and efficient power delivery from the engine. The t h a r k can handle demanding l o a d with ease, whether it's construction material, camping gear, or heavy equipment. This truck has the strength to manage it. ออฟโรดเพอร์ฟอร์แมนซ์ยังน่าประทับใจด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมแรงดันสูงและความกว้างของพื้นผิวและโครงสร้างชาร์จที่ทนทานชาร์จถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เชื่อถือได้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งสำหรับมืออาชีพและนักผจญภัยตอนนี้เรามาพูดถึงการชาร์จซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ชาร์จ2026 BYD ชาร์จนั้นน่าทึ่งมาก BYD has positioned this truck to be extremely competitive, targeting both domestic market and international buyer. YXAC t prices vary depending on region and configuration. The truck is significantly more affordable compared to traditional pickup r i v a l especially those offering hybrid or electric options. BYD understands that pickup buyer want value, durability, and efficiency. แอนเดอร์ชาร์กเดลิเวอร์ออท ري ไวท์คีปิ่งโอเนอร์ชิฟคอสโล่ฟอร์เมนี่มาร์เก็ตดิสท럭อารายแอตเอพรายพอยด์แดนแมคออนนิงเอโมเดลเทคฟิลเอฟฟิเชนต์พิกอัพฟาร์มอัซเซสิเบิลแดนเอเวอร์บีฟอร์เดอะคอมบิเนชันออฟแอดวานซ์ฟีเจอร์สกรองเพอร์ฟอร์แมนต์แอนด์แอต tract ีฟพรีซิ่งเมกเดอะชาร์กวันออฟเดอะเบสวัลูพิกอัพอเวลเบิร์นทูเดย์ In conclusion, the 2026 BYD s h a r k Pickup Truck is able step forward in the world of modern work vehicle. It blends futuristic design, luxury interior comfort, hybrid power efficiency, and rugged capability into one complete package. For buyers looking for a powerful, stylish, and technologically advanced pickup without the high price tag, the s h a r k is a game changer. S It s o w w how far the industry has come and how brands like BYD are pushing the boundary of what a pickup truck can be. Here at Thai Auto, we can confidently say that the BYD Char is one of the most exciting t r u c k of 2026. If y o u searching for a smart, capable, and future-ready pickup, this might just be the perfect choice for you. Stay t u n e for more in-depth car review. and make sure to subscribe to Thai Auto for the latest update in the automotive world.